ตอนนี้ผมมายืนอยู่ที่บริเวณ ด้านบนของ มหาเจดีย์ชเวดากอง ที่เมืองย่างกุ้งอีกครั้งหนึ่ง มาครั้งนี้ ผมได้ใช้เวลาอยู่ที่นี่ ค่อนข้างจะ นานนะครับ เพราะว่า ผิดกับ ครั้งก่อนๆซึ่งมา ครั้งก่อนนั้นมีเวลาอยู่ข้างบนนี้ก็ประมาณชั่วโมงเศษๆแต่เมื่อ กลับมาอีกครั้งหนึ่งเราเห็นชัดเจนครับว่าความยิ่งใหญ่อลังการของชเวดากอง มหาธาตุ ที่ถือว่าเป็น มหาธาตุที่มีความสำคัญ นอกจากจะมีพุทธคยา บุโรพุทโธ พระธาตุ และอีกพระธาตุที่มีความสำคัญในพุทธศาสนาก็คือพระธาตุชเวดากองที่เราเห็นอยู่นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็น พระธาตุที่มีความยิ่งใหญ่ ตั้งอยู่เนิน เขานะครับ บนเนื้อที่นี่ผมคาดว่าหลายสิบไร่นะครับ สิ่งที่เราเห็นชัดเจนก็คือ ความศรัทธาของพุทธศาสนานะครับ ที่ หลั่งไหลไม่ขาดสายนะครับขึ้นมา กับองค์พระธาตุ บางก็ เวียนเทียนรอบองค์พระธาตุ บ้างก็สงน้ำ บ้างก็บูชาดอกไม้ นี่ครับ ก็คือจุด ที่เราเห็นความเข้มแข็งของพระพุทธศาสนาในประเทศอินเดียนะครับ ถึงแม้ การปฏิบัติ อาจจะมีการแตกต่างกันบ้าง แต่ที่นี่ก็ต้องถือว่าเป็นสถานที่ที่ ยัง ให้ความเคารพศรัทธา ให้คนหลั่งไหลมาทั่วโลกนะครับ ไม่ว่าจะชาวยุโรป ชาวออสเตรเลีย ชาวไทย ชาวอินเดีย ถึงแม้จะเป็นศาสนาพุทธหรือไม่ใช่ศาสนาพุทธ ก็หลั่งไหลกันมาชม เจดีย์ มหาเจดีย์ชเวดากองแห่งนี้ วันนี้ผมได้มีโอกาสนะครับ ได้ไป กราบ ไม่ว่าจะ